กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 43 ครับ มาใหม่ๆสวยๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ พระบูชาก็มีครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ ปีพ.ศ. 2529 ครับ พระบูชาครับ ตั้งหน้ารถครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นเหรียญฉลุครับ หลวงปู่แหวนสุจินโนครับ โค้ดวอแหวนครับด้านหลังครับ วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่เจ้าครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นพระขุนแผนเนื้อดินครับ เนื้อแน่นๆหนึกนุ่มครับ สวยงามอย่างนี้ก็300 บาทครับ บูชา2องค์500 บาทครับ มาใหม่ๆสวยๆเลยครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำเก่าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับ จังหวัดชัยนาทครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะมันๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 6 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ รายการที่ 7ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ300 บาทครับราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่ 8 ครับ เป็นหนังเสือครับปิดทองเก่าครับ หนังหน้าผากเสือหรือเปล่าครับ เมตตามหาอำนาจค้าขายร่ำรวยครับ รายการที่ 9 ครับเป็นพระขุนแผนเคลือบครับ ขุนแผนเคลือบชะแลกครับ เนื้อผงเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 10 ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ ใต้ฐานตอกโค้ดด้วยครับ น่าจะเป็นหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ ปิดตามหาอุดมหาโชคมหาลาภครับ มหานิยมมหาเสน่ห์ครับ รายการที่ 11 ครับ เป็นพระล่วงนั่งหลังลิ่มครับเป็นพระกุครับ เนื้อชินตะกั่วครับ รายการที่ 12 ครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดครับ กรมหลวงชุมพรครับ ด้านหลังเป็นราชรถครับ เหลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่13ครับเป็นพระชูชกครับ เป็นชูชกไม้แกะเก่าครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ ชูชกเรียกทรัพย์ครับ ตามหากันหาชาลีครับ ไม้แกะเก่าครับ รายการที่14ครับ น่าจะเป็นแร่ครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ หรือจะเป็นเหล็กไหลครับดำดำมันมันครับ หน้ามองหน้าบูชาครับ300 บาทครับ ถูกใจได้เลยครับ ราคาไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่15ครับ เป็นพระกีบบัวครับ หลังพระนาคปกครับ เหนือเมฆกพัดครับ มันวาววาวเลยครับออกปีกแมลงทับเลยครับ รายการที่16ครับเป็นพระศิวลีครับ หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ พระศิวลีเทพเจ้าแห่งโชคลาภครับ เนื้อโลหะเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่17ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ เหยียบน้ำทะเลจืดครับ เหรียญลงยาครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับตัวนะด้วยครับ รายการที่18ครับเป็นพระสมเด็จ สายลุ้งครับ หลังรูปเหมือนหลวงพ่อแพรครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับเลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับจังหวัดสิงห์บุรีครับ รายการที่19ครับเป็นพระปิดตาครับ ใต้ฐานฝังตะกรุดด้วยครับ2 ดอกครับ หายห่วงครับ วัด ประดู่ฉิมพีครับหลวงปู่โต๊ะครับ หลังยันดวงครับ น่าจะเป็นเนื้อผงใบลานครับ เจ้าของน่าจะบูชามาก่อนครับ300 บาทครับ ก็เอื้อมถึงครับ รายการที่ 20 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ หล่อล่ำ perfect เลยครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ รายการที่ 21 ครับ เป็นพญาครุฑวัดโพธิ์ทองครับ รุ่นโคตรรวยครับ ครุฑมหาลาภครับ มาพร้อมกล่องกำมะหยี่เลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็300 บาทครับ รายการที่ 22 ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเหลือครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ สวยเก่าสภาพใช้ครับ รายการที่ 23 ครับ เป็นพระปางลีลาเนื้อชินตะกั่วครับ พิมพ์สองหน้าครับ มีคราบกุด้วยครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ ปางลีลาเอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับ แต่ก้าวอย่างมั่นคงมั่นใจครับ รายการที่ 24 ครับ เป็นพระพุทธแกะเก่าครับ น่าจะเป็นเขากระบือแกะครับ เขาควายแกะครับ ดำดำมันๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ 300 บาทครับ ก็เป็นเจ้าของได้ครับ รายการที่ 25 ครับ เป็นพระเนื้อดินเก่าครับ เนื้อดินมันๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ใต้ฐานตัวทอครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 28 ครับ เป็นหล่อโบราณท้าวเวสสุวรรณครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกครับ เมืองกรุงเก่าอยุธยาครับ กันพูดผีปีศาจครับ ท้าวเวสสุวรรณครับ รายการที่ 29 ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เหรียญหล่อโบราณหลังยันครับ สวยๆคมๆเลยครับ เหรียญขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ รายการที่ 30 ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่ 31 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อมันๆเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 32 ครับ เป็นพระแม่นางกวักหล่อโบราณครับ กวักเงินกวักทองครับ กวักลาภกวักยศครับ สวยๆเลยครับ เนื้อโลหะมันๆเลยครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่ 33 ครับ เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ ลงรักเก่าครับ แก่งแก่งแน่นแน่นเลยครับ รายการที่ 34 ครับ เป็นพระขันท้าวเวสสุวรรณครับ พิมพ์สองหน้าครับจานอักขระเลขยันต์ครับ ทั้งเล่มเลยครับ ดูแล้วเข้มขลังครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ300 บาทครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่2 ฟองครับ กำลังนุ่มๆมันๆเลยครับ รายการที่1ครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลครับ เหรียญงามเอกครับ ลมดำครับ เหรียญอุดมสมพรครับ รายการที่2ครับ เป็นพระสุมกอครับ พระสุมกอเนื้อดินครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อดินมันๆเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่3ครับเป็นเหรียญลงยาครับไพลีพินาศครับ เหรียญเงินครับด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ2495ครับ เหรียญไพลีพินาศครับ รายการที่4ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมอิสริโกครับ เหรียญเจริญพรบนครับ ปีพ.ศ. 2517ครับ อายุ95 ปีครับ เหรียญเปียกทองคำครับ หลังยันครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ หรือจะเป็นเนื้อทองคำครับ รายการที่5ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ หลังยันครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาครับ รายการที่6ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปครับ เนื้อเปียกทองคำครับ ที่ระลึก2478ครับวสครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่7ครับ หูยานลพบุรีครับเนื้อชินตะกั่วครับ เป็นพระกุครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับเนื้อชินตะกั่ว รายการที่8ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ ใส่ตลับเก่าโบราณครับ มาพร้อมสร้อยคล้องบูชาเลยครับ รายการที่9ครับ เป็นพระล่วงครับ เหนือชินตะกั่วหลังลางปืนครับ เป็นพระกู่ครับ เก่าไม่ทราบที่ครับไม่ทราบกู่ครับ รายการที่10ครับเป็นพระสังกระจายหล่อโบราณครับ เนื้อเปียกทองคำครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับอิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บครับ รายการที่11ครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ ใส่ตลับพร้อมบูชาเลยครับ หลวงพ่อทวดวัดไซครับ รายการที่12ครับเป็นเต่าหล่อโบราณครับ เลข5ครับน่าจะเป็นเสา5ครับ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองครับนครปฐมครับ เก่าไม่เก่าครับกรอบแตกรายงานเลยครับ เต่าหล่อโบราณหลวงพ่อหลิวครับ นครปฐมครับ รายการสุดท้ายครับเป็นเหรียญปั๊ม2464ครับ ห่วงเชื่อมครับ หลังเรียบครับด้านหลังจานอักขระเลขยันต์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเช้าเช้าครับ ราคาบางบางเบาๆครับ ถูกใจได้เลยครับ ไม่แพงอย่างที่คิดครับ ขอบคุณครับ